สวัสดีจ้ามื้อนี้พบกับ neay หลากสไตล์บ้านๆอีกแล้วเด้อจ้ามื้อนี้จะพามาทำเมนูแกงไก่บ้านใส่หน่อไม้ส้มแซ่บๆเด้อจ้า เดี๋ยวเรามาติดตามวิธีทำกันเลยเด้อจ้าว่ามีเครื่องอิหยังแหน่เดี๋ยวเรามาเบิ่งเลยเด้อจ้าว่ามีหยังแหน่ อันนี้ก็จะเป็นไก่บ้านเด้อจ้าอันนี้ก็คือพ่อบ้านเพิ่นสับไว้ให้แล้วเด้อจ้า ไก่บ้าน แล้วก็จะมี พริกแกงของเราที่ตำไว้ก็จะมีพริกมีหอมแดงแล้วก็จะมีข่านิดนึงเด้อจ้าเราตำแบบบ่ต้องละเอียดมากตำแบบ พอแต่ให้มันอันนี้ก็พอเลยจ้ะบ่ต้องละเอียดหลาย แล้วก็จะมี ลูกโดดใบมะกรูดตะไคร้ อันนี้ก็ขาดบ่ได้เลยของลูกอีสานเลยจ้ะ <laughs> คือน้ำปลาร้าแล้วก็มี ใบแมงลักเด้อจ้ะหรือว่าผักอีตู่ลาวเราแล้วก็มีหน่อไม้ส้มเด้อจ้ะ แล้วก็จะมีน้ำปลาแล้วก็ผงนัวแหน่หน่อยหนึ่งเด้อจ้ะเดี๋ยวเรามาติดตามวิธีทำกันเลยเด้อจ้ะเดี๋ยวจะมีเคล็ดลับของเราที่เฮ็ดให้แกงหน่อไม้ส้มของเราแซ่บนัวเด้อจ้ะ เดี๋ยวเรามาติดตามวิธีทำกันเลยเด้อจ้า อันนี้เดี๋ยวเราจะเริ่มจากเราจะเอาพริกแกงของเราคลุกลงไปเลยเด้อจ้ะเนี่ย คลุกลงไปกับไก่เลยอันนี้เป็นสูตรเดี๋ยวสิเฮ็ดจั่งซี้เด้อจ้ะแล้วก็จะเอาลงไปคั่วเลยจ้ะ เราคลุกให้มันเข้ากันก่อนเทเครื่องกับพริกแกงของเราลงไปแล้วเราก็สิคลุกให้มันเข้ากันเลยจ้ะ พอเทลงไปแล้วเราก็สิคลุกให้มันเข้ากันเลยเด้อจ้ะ บ่คาวดอกเด้อจ้ะบางคนจะว่าเอ้าเฮ็ดจั่งซี้มันสิบ่คาวบ่บ่คาวเด้อจ้ะอันนี้เราก็ บ่คาวมีแต่คาวเดียวเบิดเด้อจ้ะ <laughs> เดี๋ยวเราก็คลุกเคล้าให้มันเข้ากันเลยจ้ะเข้าไปเลย แล้วก็ ใส่ตะไคร้ของเราลงไปพร้อมเลยตะไคร้ของเราจะบ่ตำเลยจ้ะเราจะใส่แบบนี้ไปเลย บางคนก็อาจจะเฮ็ดบ่คือกันก็ได้เด้อจ้ะลองมาเบิ่งสูตรนี้ เดี๋ยวใบมะกรูดเราใส่ลงไปก่อนก็ได้จ้ะ รอบหลังเราค่อยใส่ไปอีกแล้วเราก็คนให้มันเข้ากันเลยเด้อจ้ะ ใส่น้ำปลาร้าลงไปพร้อมเลย ขาดบ่ได้เลยเด้อจ้ะนี่ความแซ่บนัว ของแกงหน่อไม้ส้มใส่ไก่บ้านเด้อจ้ะ แล้วเราก็คนให้มันเข้ากันเลยเด้อจ้ะ เดี๋ยวเราคนส่วนผสมของเราให้มันเข้ากันเลยเด้อจ้ะแล้วเราก็สิไปตั้งไฟ คั่วจักหน่อยก่อนแล้วเราก็ค่อยสิเติมน้ำ ทีหลังเด้อจ้ะคั่วให้มันมีกลิ่นหอมของเราก่อนจักหน่อยหนึ่งเนี่ยจ้ะ แบบนี้แล้วเราก็ไปตั้ง แก๊สคั่วกันเลยเด้อจ้ะ เดี๋ยวเราตั้งไฟคั่วของเราไปเลยเด้อจ้ะเดี๋ยวเราจะเอาฝาหม้อคั่วแล้วก็ เดี๋ยวเราจะให้มันเดือดจักหน่อยก่อนเราค่อยสิเติมน้ำเด้อจ้ะเพราะให้มันมีกลิ่นหอมๆของเวลาเราคั่วจ้ะ บ่รู้ว่าคนอื่นเขาสิเฮ็ดแบบนี้บ่เด้อจ้ะลองมาเฮ็ดเบิ่งเปลี่ยนกันเฮ็ดเบิ่งกันก็ได้เด้อจ้ะมาเบิ่งแบบนี้ว่า <laughs> แต่แบบเนี้ยแซ่บเด้อจ้ะกลมกล่อมพร้อม ความนัวด้วยน้ำปลาร้า เนี่ยพอเราคั่วได้ประมาณจักห้าสิบเปอร์เซ็นต์ก่อนเลยเด้อจ้ะแล้วเราก็สิเติมน้ำลงไปอันนี้น้ำที่เราใส่ น้ำปลาร้ากับน้ำอันนี้ว่าหั้นนี่มันออกมาแม่จ้ะบัดนี้เราก็จะเพิ่มเติมน้ำของเราลงไปเลยเด้อจ้ะ เดี๋ยวเราเติมน้ำของเราลงไปเลยเด้อจ้ะ หอมห่วยๆเลยจ้ะหอมน้ำปลาร้ามาเลยเด้อจ้ะ อีสานบ้านเราเนาะขาดบ่ได้นะจ้ะน้ำปลาร้า แซ่บพร้อมนัวพร้อมใส่ไปประมาณนี้เด้อจ้ะเดี๋ยวเราก็จะทิ้งไว้ให้มันเดือด ไก่มันๆเด้อจ้ะเบิ่งน้ำไก่มัน เลยเด้อจ้ะ เดี๋ยวพอน้ำน้ำ เราฟดแล้วเดี๋ยวเราจะลดแก๊สให้มันเบาๆเด้อจ้ะน้ำซุปของเรามันสิได้ใสๆแหน่ เดี๋ยวเราช้อนฟองมันออกก่อนเด้อจ้ะ ฟองขาวๆ ขนาดบ่ทันสุกเลยสีสันน่ากินมากเลยจ้ะ สีสันเป็นตาแซ่บมากเลยจ้ะเนี่ย เดี๋ยวเราจะลดแก๊สเด้อจ้ะให้ น้ำซุปของเรามันสิได้บ่ขุ่นมันก็จะค่อยๆเดือดไป เดี๋ยวไก่ของเราได้ที่แล้วน้ำเราอันนี้พอดีแล้วเดี๋ยวเราใส่หน่อไม้ส้มลงไปเลยเด้อจ้ะ หอมเลยจ้ะไก่ก็มันมัน น้ำมันไก่เบิ่ง เป็นตาแซ่บเลยจ้ะ เราก็ใส่หน่อไม้ของเราลงไปเลยเด้อจ้ะ พอใส่หน่อไม้ของเราลงไปแล้วเดี๋ยวเราก็คนมันแหน่จักหน่อยเด้อจ้ะ ว้ายเป็นตาแซ่บบ่จ้า ยั่วๆเลยจ้ะถ้าผู้ใดชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ในหลากสไตล์บ้านๆนำแหน่เด้อจ้า เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อ สำหรับคนที่เข้ามากดติดตามแล้วก็เข้ามาคอมเมนต์ก็ขอบคุณหลายๆเลยเด้อจ้า ที่เข้ามาให้กำลังใจช่องน้อยๆช่องนี้ <laughs> ถึงบ่มีคนทำก็จะถึงบ่มีคนเฮ็ดก็จะทำต่อไปคือเก่าแหละเด้อจ้าเว้าผิดเว้าถูกอยู่ตื่นเต้น <laughs> เดี๋ยวมื้อนี้มากินแกงไก่บ้านใส่หน่อไม้ส้มนำกันแซ่บๆเด้อจ้า หอมห่วยๆเลยจ้านัวๆเคล็ดลับแซ่บๆแกงหน่อไม้ส้มใส่ไก่เด้อจ้าเดี๋ยวเรารอให้มันเดือดอีกจักหน่อยก่อนเด้อจ้า เดี๋ยวเราจะปรุงรสของเราด้วยเด้อจ้าด้วยน้ำปลาเราใส่น้ำปลาลงไปก่อนนี่น้ำปลาหนึ่งช้อนชาเด้อจ้า แล้วก็ใส่ผงนัว ใส่ผงนัวไปจักหน่อยหนึ่งแล้วแต่คนมักเด้อจ้าใส่น้อยก็แซ่บน้อยใส่หลายก็แซ่บหลาย แล้วเราก็คนเด้อจ้ะ เราก็คน ให้มันเข้ากัน นี่หอมหอมจ้ะเป็นตาแซ่บบ่จ้ะนี่ไก่ก็มันๆไก่บ้านมันกำลังไข่เลยเด้อจ้ะนี่ ลองไปเฮ็ดสูตรนี้เบิ่งก็ได้เด้อจ้าถ้าถ้าไปเฮ็ดบ่คือกันก็ <laughs> ลองลองเปลี่ยนกันเบิ่งก็ได้เด้อจ้า อันนี้สูตรนี้รับรองแซ่บนัวจ้ะ เดี๋ยวเราก็สิใส่ลูกโดดของเราลงไปนำเลยเด้อจ้ะ ใส่ลูกโดดของเราลงไปเลย อีกจักหน่อยเราก็จะใส่ใบแมงลักเราลงไปหรือว่าใบผักอีตู่ลาวไอ้ผักอีตู่ลาวของเราอะจ้ะ กินกับข้าวร้อนร้อนนะจ๊ะแซ่บๆสุกแล้วเด้อจ้ะเดี๋ยวเราใส่ผักอีตู่เราลงไปเลยจ้ะ หอมหอม เป็นตาแซ่บเป็นตาแซ่บเด้อจ้ะนี่บ่แม่นว่าอวยเจ้าของนี่ซิมแล้วแซ่บแซ่บลักซิมไปว่าหั้น กลมกล่อมพอดีเลยเด้อจ้ะ ลองไปเฮ็ดสูตรนี้เบิ่งเด้อจ้าอย่าลืมกดไลก์กดแชร์กดติดตามให้ neay หลากสไตล์บ้านๆนำเด้อจ้าเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิป เดี๋ยวเราไปตักใส่ถ้วยกันเลยเด้อจ้า มากินแกงไก่บ้านใส่หน่อไม้ส้มนำกันแซ่บๆเด้อจ้า เดี๋ยวเราไปตักใส่ถ้วยกันเลยเด้อจ้าเสร็จแล้วจ้า เสร็จแล้วเลยจ้าแกงไก่บ้านใส่หน่อไม้ส้มแซ่บๆนัวๆรสชาติกลมกล่อม อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ด้วยจ้านี่หม้อใหญ่ๆเลยเด้อจ้าเดี๋ยวสิตักไปแจกไอ้เพื่อนๆข้างไอ้พี่น้องข้างบ้านนำเด้อจ้าแจกกันกิน กับข้าวถ้วยเดียวส่งกันมาส่งไปบ่เบิดเป็นจักเที่ยเด้อจ้า มากินข้าวแลงนำกันเด้อจ้ากับแกงหน่อไม้ส้มใส่ไก่แซ่บๆเด้อจ้านี่อันนี้นะหมู นี่ก็ในถ้วยเด้อจ้าเนี่ยแซ่บๆจ้าเนี่ยอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ด้วยจ้า ฝาก neay หลากสไตล์บ้านๆนำแหน่เด้อจ้าจะพยายามทำคลิปให้มันดีขึ้นกว่านี้เด้อจ้า ขอบคุณผู้ที่ติดตามด้วยจ้า เจอกันใหม่คลิปหน้าเด้อจ้า